สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้จะพาทุกคนนะครับไปเติมเงินเข้าบัญชี g-wallet นะครับที่อยู่ในแอปเป๋าตังนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ในโครงการคนละครึ่งนะครับ วันนี้เราจะเลือกเป็นต้นทางเป็น True Money Wallet นะครับ ทำไมต้องเอาเป็น True Money Wallet เพราะ True Money Wallet เอาแต้มไปแลกเป็นเงินได้ หรือว่าไปทำภารกิจต่างๆนะครับก็จะได้มา ห้า บาทหรือ สิบ บาทก็แล้วแต่ว่าเราไปทำอะไรมาได้เนาะ เราก็สามารถเอาเงิน ห้า บาท สิบ บาทเนี่ย โอนมายังบัญชี g-wallet ได้นะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ในโครงการคนละครึ่งเนาะ โอเคนะครับก่อนที่ทุกคนจะไปทำเหมือนผมเนี่ยทุกคนต้องไปยืนยันตัวที่ ช็อป True Money Wallet ก่อนนะครับมันจะมีตู้อยู่ข้างหน้านะครับท่านผู้ชมก็ไปทำการยืนยันตัวก่อนซึ่งผมก็มีคลิปการยืนยันตัวอยู่ด้านล่างเดี๋ยวผมจะเอามาไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าใครไม่ไปยืนยันตัวก็จะไม่สามารถทำเหมือนผมได้นะครับ โอเคไปดูวิธีการกันเลยนะครับวิธีการก็ท่านผู้ชมเข้าไปที่ แอปเป๋าตังก่อนเลยนะครับแล้วก็กดมาหน้า g-wallet เลยนะครับจากนั้นท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่หัวข้อที่เขียนว่าเติมเงินเข้า g-wallet เลยนะครับตอนนี้เงินของผมมีอยู่ศูนย์บาทนะเดี๋ยวผมจะเติมมา กดเข้าไปเลยครับเติมเงินเข้า g-wallet จากนั้นท่านผู้ชมก็เลือกเลยนะครับธนาคารใดธนาคารหนึ่งนะครับ ไม่จำเป็นต้องเจาะจงว่าเป็นธนาคารไหนนะแต่ไปกรุงไทยนี่แหละ จากนั้นก็มาแตะตรงสร้าง คิว อาร์ พร้อมเพย์นะครับ อ่านะครับแตะมาอย่างนี้ท่านผู้ชมก็กดบันทึกไป บันทึกอย่างนี้หรือว่าใครอยาก แคปหน้าจอไว้ก็กดแคป ก็ได้เหมือนกันนะครับจากนั้นได้ รูปบาร์โค้ดเอ่อได้รูป คิว อาร์ code อย่างนี้แล้วก็กลับไปที่ ต้นทางครับต้นทางก็คือ True Money ของเรานะครับท่านผู้ชมก็แตะไปที่สแกนเลยครับ ดูตามลูกศรเลยนะครับแตะไปที่สแกน นี่อย่างนี้เราก็มาแตะตรงรูปภาพเพราะว่าครับเพราะว่าเราได้บันทึก คิว อาร์ ไปแล้วเนาะเราก็แตะไปที่รูปภาพครับ อ่าจากนั้นก็มาแตะตรงรูปภาพที่เราบันทึกไว้ จากนั้นใส่จำนวนเงินครับ เท่าไหร่ก็ได้นะครับท่านผู้ชมหนึ่งบาทก็ได้นะครับแต่วันนี้จะใส่ไปสัก อ่ะใส่ไปหนึ่งบาทเลยท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าหนึ่งบาทก็สามารถโอนได้ อ่าหนึ่งบาท กดชำระ นี่นะครับหนึ่งบาทก็จะมีชื่อผู้รับให้เราตรวจสอบชัดเจนเลยครับเป็นชื่อของเราเองแล้วก็ค่าธรรมเนียมศูนย์บาทนะครับ โอเคกดยืนยันการโอนเงินครับ กดยืนยันอีกทีหนึ่ง นี่ทำรายการสำเร็จแล้วนะครับ กดปิดจากนั้นไปดูที่ปลายทางว่าเข้าหรือเปล่า นี่นะครับก็มาแล้ว หนึ่ง บาทก็สามารถโอนได้นะครับ ถ้าใครมีเงินใน True Money Wallet อยากเอาไปใช้ในโครงการคนละครึ่งก็ทำการยกทำการอยู่ทำการโอนหรือว่าเติมเข้ามาใน G-Wallet ก็สามารถใช้ควบคู่กับเงินของโครงการไปซื้อของได้แล้ว โอเค คลิปนี้ก็จะมาแชร์ข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ สั้นๆ อย่าลืมไปยืนยันตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ด้านล่าง ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้ไปแล้วครับ